พร้อมจะลุยกันหรือยัง วิดีโอนี้เราจะไปจัดการเจ้าดุกลูก้าตัวจริงกันสักที หลังจากที่เราเจอมันตั้งแต่ในวิดีโอ part ที่ศูนย์ เจอหน้ากันวันแรกมันก็หักหลังเราเลย ในวิดีโอนี้เราจะไปปิดบัญชีมันกัน สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ พร้อมสปอนเซอร์ จี จี คีย์สโตร์ ดอท คอม เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการบัตรเติมเงินเกมต่างๆ ทั้ง Steam Wallet iTunes Google Plus พี เอส เอ็น ง่ายๆแค่เติมเงิน สั่งซื้อแล้วรับโค้ดได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไป ไปจัดการมันกัน ไปคาบอ้อย เราจะไม่ฆ่าคน จากระเบียงห้องของเจ้าดุกลูก้าไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมก็ตาม ไต่ขอบหินตรงนี้ไปช้าๆ อ่ะ โอเคจะได้ไม่บาดเจ็บ ต้องเขมวพุงนิดๆด้วยนะ <laughs> หวัดดีบ๊ายบาย อึ๊บ เมื่อกี้เขมวพุงตัวเองจริงๆเลยด้วยนะ จะบ้าหรือไงอินจัด เอ้ย คือถ้าเกิดว่าเดินพรวดไปเลยมันจะตกลงมาแล้วแบบบาดเจ็บนิดๆ นิดๆจริงๆ แต่เราก็ไม่อยากบาดเจ็บ เราก็อยากจะแบบ เอ้ย ป้าจ๋าเงินป้าเป็นของผม แต่ที่จริงก็มีของให้กินอื้อซ่าเลยนะ แถวๆนี้ใช่ไหม เออ เพิ่มพลังได้รัวๆ เปิดหน้าต่างทิ้งเอาไว้ เปิดประตูทิ้งเอาไว้ ขอบคุณครับ เพื่อให้รู้ว่าทางมันเชื่อมต่อกันนะ เจ้าไม่มีตังค์เจ้าจน ผมหมั่นไส้ตาป้าสองคนนี้มากๆเลย แล้วผมพูดทับจนไม่ได้ยินด้วยซ้ำว่าเธอพูดว่าอะไร <laughs> ทำไมต้องตีลังกาอย่างนี้ทุกทีเลยเนี่ย ถ้าเราเล็งยิงไปที่แขนมันจะเป็นแบบนี้ทุกที คือมีป้า A กับป้า B คุยกัน ป้า A ก็ถามป้า B ว่า B สมมตินะสมมติติ้งต่าง ถ้าป้า B ได้กลายเป็นราชินีของเกาะใดเกาะหนึ่งในสี่หมู่เกาะ หรือยิ่งกว่านั้น ถ้าป้าบีได้กลายเป็นคนที่นั่งบนบัลลังก์ ป้าบีจะใช้ชีวิตยังไง เออ ป้าบีจะทำยังไงกับชีวิต ป้าบีก็บอกว่า เป็นแล้วไง ก็ใช้ชีวิตอย่างที่ทำอยู่ในทุกๆวันนี้นี่แหละ ทุกวันนี้ฉันก็ดุจราชินีอยู่แล้ว ฉันก็กินขี้ปี้นอนของฉันไปเรื่อย อภิสิทธิ์พิเศษสูงสุด <laughs> บนชามอยู่นี่ อึ๊บ คือมันเป็นภาพย่อส่วนของคนในคฤหาสน์ของเจ้าดุกลูก้าที่ยามชายฝั่งเคยบ่นกับเราเมื่อหลายวิดีโอก่อนว่า ที่นี่ผีบ้ามากๆ คนที่นี่คิดว่าตัวเองเป็นเทพเจ้าด้วยซ้ำ อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะทำอะไรก็ทำ มีอภิสิทธิ์พิเศษ คิดว่าตัวเองมีอำนาจขนาดเท่ากับผู้ปกครองของหมู่เกาะหรือว่าจักรพรรดินีอะไรก็ว่ากันไปเลยด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ เอาแต่ใจตัวเองกันฝุดๆ ดูได้จากมีคนตายเป็นระยะระยะเกลื่อนบ้านไปหมด เกลื่อนคฤหาสน์ไปหมด แต่ก็กลายเป็นเรื่องธรรมดา อาจจะเสพยาเกินขนาด หรืออาจจะฆ่าคนทิ้งเล่น ผีบ้าผีบอ โชคดีเมื่อกี้ผมได้ลูกดอกยาสลบกลับมาด้วยนะ อันนี้มีหนึ่งอัน อันนี้มีสองอัน โอเค ผมแปะโป้งอันนี้ไว้อันหนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาเอา แล้วก็น้ำยาขวดสำหรับปาใส่หัวใครสักคนแล้วมันจะสลบ ไม่ได้เอาไปด้วย <laughs> ไม่ได้ใช้ขนาดนั้น มันเสียงดัง เออ อ่ะ ประตูโผล่ตรงนี้ที่เราทำไว้เมื่อกี้ แล้วก็ save ไว้เพื่อความชัวร์ เพราะเราจะเข้าโหมดจริงจัง gaming กันแล้ว ก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่ ก่อนหน้านี้ยังทีเล่นทีจริง ตรงนี้มียามสามคนนั่งเล่นไพ่อยู่กับพลเรือนหนึ่งคน แล้วก็มีอีกหนึ่งหน่อตรงนู้น นอนแอ้งแม้ง เมาเหล้าหลับอยู่ ไม่ได้สลบ ไม่ได้ตาย แค่หลับอยู่ ตามภาษายามของที่นี่ อู้งานได้
Be good to me.
<laughs> ทำไมต้องเขมวพุงด้วยตอนที่ขยึกขยึกขยึก ความอินนี่นี้คืออะไร ใจเย็นๆ เออ เอมิลี่เอาอยู่ โอเค ทีนี้เรารับปากเจ้าตัวปลอมว่าเราจะไปจัดการเจ้าตัวจริง แต่จนถึงตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าตัวจริงมันอยู่หนใด ใช่ไหม เออ และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงผม ว่าทำไมผมถึงขอบครับ มาทางนี้นั่นเอง เอ๊ะ เจ้านอนละเกะละกะ ทำให้ข้าเก็บเงินลำบากเนี่ย อืม คือเดี๋ยวเราจะเดินไปหาแม่บ้านคนหนึ่ง แม่บ้านคนนี้จะรู้ที่อยู่ของดุกลูก้า อย่างน้อยๆหนึ่งคนเสมอ เธออาจจะไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอม แต่ว่าเธอรู้เสมอไม่ว่าเราจะเดินผ่านไปเจอเธอ ณ ตอนไหนของ mission ก็ตาม เธอจะรู้ว่าดุกลูก้าอยู่ที่ไหนเพื่อที่เธอจะได้ไปเสิร์ฟอาหารให้ถูก เออ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วนี่ว่าตัวปลอมอยู่ตรงไหน เราก็แค่ไปหาตรงนั้นเพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวจริงอยู่ตรงไหน ตามไปด้วย อึ๊บ เรียกว่าแหล่งเบาะแสนั่นเอง แล้วก็เรียบร้อยแล้ว เนาะ ยกเว้นแค่มีปืนขยับได้เองแบบผีเข้า มันเป็นผลของไฟฟ้าสถิต เออ น้องๆไม่เข้าใจ มันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ล้วนๆเลยเกมนี้ ตรงนี้คือทางเดินรูปตัวยูที่เคยมีเจ้า Clockwork Soldier เดินไปเดินมา อ่ะฮะ ตัวแรกเลยที่เราเจอใน mission นี้แล้วผมก็ช็อตมันพรึม ทีนี้ก็อึ๊บ
To miss, then I just can't get comfortable.
It'll be a long night.
ผมน่าจะปิดประตูนิดนึงนะ
I've ordered food for the Duke in the Grand Throne Chamber.
นี่คือคน ที่ผมบอก
How do you know it'll get to the Duke?
เบาะแสใหม่
I just got this assignment, but yesterday I heard Major talking about the Duke's political double.
ต้อง ดีใจแบบนี้ทุกครั้งไหม
You don't worry about that. Besides, in the end, it's all the same. We serve the food, and the Duke decides who eats it.
That's true everywhere.
คือเธอต้องไปเสิร์ฟอาหารให้เจ้าดุกลูก้า แล้วพ่อบ้านก็เลยถามว่าเธอรู้หรือเปล่าว่าต้องไปเสิร์ฟให้ตัวจริงหรือตัวปลอม แม่บ้านบอกสำคัญด้วยเหรอ เสิร์ฟให้ใคร ไม่ว่าตัวจริงหรือตัวปลอม มันก็แดกทั้งนั้นแหละ <laughs> ถ้ามีหน้าที่เสิร์ฟก็เสิร์ฟไปเถอะ อย่าได้ไปใส่ใจรายละเอียด เล็กๆน้อยๆเลยอึ๊บ เอ๊ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ คือเดินผ่านมาแล้วเห็นนะ แต่เรามองไม่เห็นของเราเองเท่านั้นเอง แล้วจากข้อมูลที่ได้ตรงนี้ ท่านดุ๊กอยู่ที่ห้อง Throne Room คืออย่างที่บอก ถ้าน้องๆเล่นอาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะไปโผล่ตรงนั้นตรงนี้ แต่ของผมคือห้อง Throne Room แล้วไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ไม่ว่าน้องๆจะรู้หรือเปล่าว่าห้อง Throne Room อยู่ตรงไหน ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าขอแค่แอบฟังได้ปั๊บ มันก็จะมีไอคอนแดงๆ โผล่เด้งๆขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ห้อง Throne Room แล้วก็มีเป้าหมาย ดุกลูก้าอาเบล เดินอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วด้วยเหมือนกัน ทีนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือแอบส่องหนึ่งที อ่า ให้ขึ้นไอคอนขึ้นมาว่าอยู่ตรงไหน ยามหมายเลขหนึ่ง ยามหมายเลขสอง มีสองคนชอบเป็นตัวจริง และยังมีพลังไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นด้วย เสายิงไฟฟ้าเข้าไปในนั้นไม่ได้ เจอช็อตตายแน่นอน แต่ให้เราโผล่ไปทีหนึ่งก่อน เพราะไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมก็ตาม มันมีบริการดอยู่ แต่พอเราโผล่ไปปั๊บ มันก็จะเริ่มบ่น มันก็จะเริ่มพูดตามบทของมันไป บ่นนั่นบ่นนี่ พูดนั่นพูดนี่ งุ้มงิ้มงุ้มงิ้ม แล้วสุดท้ายพอนานพอปั๊บ มันก็จะบอกกับบริการดของมันว่า ข้าขอเวลาเป็นส่วนตัวแป๊บ ไม่ว่าจะตัวจริงหรือตัวปลอมก็ตาม ก็จะพูดแบบนั้น ในวิดีโอ part ที่แล้ว น้องๆ ถ้าเกิดว่าสังเกตดูดีๆ จะเห็นว่าจู่ๆบริการดที่มีตัวเดียวหน่อเดียวของเจ้าตัวปลอม ก็เดินลงบันไดมาใช่ไหม เออ นั่นแหละ เพราะว่าเจ้าตัวปลอมมันบอกว่าข้าขอเวลาเป็นส่วนตัวแป๊บ ด้วยเหมือนกัน ผมก็ทิ้งเวลานานพอ เพราะว่าผมไปแอบจัดการยามที่อยู่ตรงระเบียงอะไรแบบนั้น เออ แล้วนี่เราก็จะทำเหมือนกัน บริการสองคนของมันก็ปล่อยไปตามประสา เราจะจัดการองครักษ์พิทักษ์ทางเดินตรงนี้ก่อน เอ๊ะ แต่ว่าเจ้าดุกลูก้ามันเดินเป็นวงกลมอยู่ เห็นไหม เราต้องรอให้มันเดินมาแถวๆนี้เพื่อที่เราจะได้ล็อกคอ แล้ว แล้วเจ้านี่ไม่โดนมองเห็นไปด้วย มันมีสองคนด้วยนะ อ่า แล้วด้วยความที่ประตูมันเป็น ประตูกระจก
A, B, C, D, E, N, G.
ดุกลูก้ามันเลย มองเห็นทะลุได้เนี่ย เอ๊ะ ไม่ต้องมาเห็นกันเลยค่ะเขิน <laughs> กระโดดถอยหลัง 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 เอ้ย เจ้าปีนกลับเข้าไปทำไม อ่า โอเค ผมรอนานมากพอละ ผมว่าลูกน้องมันน่าจะไปละ มั้ง ไปแล้ว โอ้ยอย่า เครื่องช็อตไฟฟ้ามันกำลังจะทำงาน
Place of strange luck for me.
<laughs> ผม ไปชะงักหนึ่งจังหวะเกือบไปแล้วไหมล่ะ
Poor brother died.
โอ้ยแคกแคกแคก
But that's where I met Delilah.
เจ้าดุกลูก้านี่มันคลั่งไคล้ดาไลล่าสุดๆไปเลยเนี่ย มันก็บ่นด้วยว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเอมิลี่จะต้องพูดก่อน
I bet this opens the Duke's vault.
อ่า กุญแจเปิดตู้เซฟนั่นเอง คือมันก็บ่นว่าข้ามีความทรงจำแปลกๆ กับที่ดันวอลทาวเวอร์ เพราะว่าที่นั่นน้องชายข้าตาย ไม่ใช่ดันวอลทาวเวอร์สิ ดันวอลเฉยๆ น้องชายข้าตายที่นั่น แต่ข้าก็ได้พบดาไลล่าที่นั่นด้วยนะ มันก็ฟินไปอีกแบบหนึ่งนะ <laughs> สรุปน้องชายตายไม่เป็นไรใช่ไหมอึ๊บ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 แล้วก็ยามสองคนตอนนี้ไปยืนอยู่หน้าประตูตรงนั้นแทนแล้ว พร้อมกับพลเรือนอีกหนึ่งคนที่มาจากฝั่งหนึ่ง ก็จัดการได้แต่ยังไม่ใช่ในวิดีโอนี้เท่านั้นเองอ๋อตอนแรกผมไปเปิดประตูทางนู้นใช่ไหม ไม่ควร ไม่ควร ไม่ควรแอบต่อไปทางนั้น ควรแอบต่อมาทางนี้อ่ะ เพราะว่าพอเราอยู่ในนั้นเปิดประตูออกมา บานประตูมันจะกางออกมาด้านนี้ไง แล้วมันก็จะทำให้เหลือพื้นที่นิดเดียวเท่านั้นเองที่เราจะเข้าถึงยามได้ ผมชอบเวลาเราบิงแล้วเรากดเดินหน้าค้างไว้ด้วยเนี่ย บิงมันจะไปได้ไกลขึ้น ดูทรงพลังฝุดๆ ไม่มีประโยชน์หรอก แต่พูดไปงั้นนะ <laughs> อ่ะ โอเค ผมยังไม่ ยังไม่ได้เคลียร์แบบเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นยังวิ่งไม่ได้ เดินเสียงดังยังไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่เรามาทางไหนเรากลับทางนั้น เอ๊ะ เราเป็นผู้ชายเน้นระเบียง เพราะฉะนั้นเรากลับทางระเบียง ใต้ตัวเรา ใต้ขาเราขอมครับ ก็มีคนเดินอยู่ดึกๆด้วยนะ มีคนหลับอยู่ด้วย ยังมีคนเฝ้ายามอยู่อีกต่างหาก ช้าๆ อย่าวิ่ง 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 อืม อ่ะ โอเค ถึงแล้ว โอ้ย อ่ะ โอเค
Put him there, in the bed.
I'll hide and
That's it then. Now it's up to me. I'll take the medallion and call them.
I'll be watching. Break a leg.
<laughs> Don't worry. I've spent years mimicking this asshole. Captain Almeida, come at once to my chambers. There's a problem. Quick, hide up there.
Your Eminence, are you all right?
Yes, yes, Captain. Please arrest this clown. Seems that he took his role a little too seriously.
Get your hands off me! Poor man.
โบกซะ เขาพูดกันไกลนะเสียงมันเลยเบา แล้วผมก็พูดทับด้วยนะ ขออภัย
Take him away, Captain. But be gentle.
I think I understand, Your Eminence. We'll handle it.
What? This is outrageous. I'll have you all skinned alive and set in a salt bath. If only there was something we could do for him. I suppose all those years pretending he was me, that eventually took its toll. No! Stop! I am the Duke of Serkonos! You can't do this!
Doctor Hypatia at Addermire will know what to do with the poor man.
ข้าลงได้หรือยัง ข้ากลัวความสูง <laughs> โอเค โอ้ย โอ้ย ไอ้บ้า
I'm still trying to get my head around this.
อืม
It's incredible.
แล้วก็เรียบร้อยสำหรับเจ้าดุกลูก้าผีบ้า และเท่านี้ก็จะเป็นไปตามแผนการที่เราพูดกันเอาไว้ในวิดีโอ part ที่แล้ว เจ้าตัวปลอมก็ฉกเหรียญไป แล้วก็สวมรอยกลายเป็นตัวจริง หลักๆแล้วประเด็นก็คือ เราเปลี่ยนเจ้าดุกตัวจริงให้กลายเป็นตัวปลอม แล้วยัดข้อกล่าวหาว่ามันพยายามจะก่อกบฏขึ้นมาเป็นตัวจริง งงไหม <laughs> มันนอนอยู่ในนั้นพร้อมยามสามคน โอ้ยกดผิด น้องๆจะงงน้อยลงถ้าน้องๆพูดออกมาเป็นคำพูด พูดออกมาจากปากแบบที่ผมเพิ่งทำหนึ่งสองสามแล้วพูดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
แล้วเปลี่ยนเจ้าดุกตัวจริงให้กลายเป็นตัวปลอม แล้วยัดข้อกล่าวหาว่ามันคิดก่อกบฏจะขึ้นมาเป็นตัวจริง
เป็นไง งงน้อยลงไหม <laughs> น้องๆบอกจัดกูงงกว่าเติมอีก เอ้ยเอาโถยเมื่อกี้ไม่ได้ขมแมวพุงเลยเจ็บเลย โอเค ทีนี้เราไปกวาดรอบนอกกันนิดนึง ก่อนที่จะ ไปเก็บดวงวิญญาณของดาไลล่า เจ้าหมอนี่นะ เนี่ยมันบ่นอย่างเงี้ยนานมากแล้วมันก็หันหลังให้กำแพงเราก็ทำอะไรมันไม่ได้ ไปจัดการทางอื่นก่อน แต่ต้องมองมันนิดนึงก่อนเพื่อให้มันเริ่มพูด เพราะว่ากว่ามันจะพูดเสร็จกว่ามันจะบ่นเสร็จ ผมขึ้นผิดทาง บ่นจบยัง เออจบพอดีของครับ โอ้ยผมใช้น้ำยาเพิ่มมาหน้าไปเยอะมากๆเลยเนี่ย โอ้โอ้มีคนหลับอยู่เยอะมากๆ ผมขึ้นผิดซอย อึ๊บ ต้องระวังตรงนู้นมี Clockwork Soldier อยู่เนี่ย นู่น อ่า มันเป็นทางที่เราจะต้องหนีไปจากที่นี่ด้วย แล้วก็พลเรือนคนนี้จัดการยากมากเพราะว่าเขานอนอยู่อะ โอเคได้ละ <laughs> คือมันนอนอยู่แบบนี้ ถ้าเราจะปลุกมันขึ้นมาเพื่อล็อกคอมันจะขึ้นตัวแดงก่อนที่มันจะเห็นตัวเราเป็นชิ้นเป็นอันด้วยซ้ำนะ มันตกกระจายเออ ลำบากฟุดๆ ไม่ได้มีแค่คนนี้นะ เจ๊คนนี้ก็ด้วยเช่นกัน อืม ต้องวิ่ง ต้องวิ่งซิกแซก เรียก คือบางทีผมลองเอาขวดปาปรากฏว่าเธออึด อึดกว่าเจ้าคนเมื่อกี้มาก ไม่ยอม ไม่ยอมสลบ แล้วตื่นขึ้นมาแทนด้วยนะ โหดขิมขิม เธอมีภูมิต้านทานต่อขวดแก้ว แล้วก็น้ำยาเพิ่มพลัง ซึ่ง สำลักน้ำลายตัวเอง ตรงนี้จะนำไปสู่ ไม่ใช่สิ จะเชื่อมต่อไปยังห้องกินข้าวนั่นเอง ที่ผมแปะโป้งเอาไว้ แล้วตรงนี้เป็นความผีบ้า ซุปเปอร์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 ผีบ้า ของชนชั้นอภิสิทธิ์ ซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์คอสโพคนแม่คนรวย เพื่อนบ้านของเจ้าดุกลูก้าผีบ้า มันเอาของกงของกินไอ้นู่นไอ้นี่ ปาคนจนตายเล่น
Uh, did you say you could hit him in the head?
เลยเนี่ย
Or that you could avoid hitting him?
ปาคนเล่นจนตายก่อนครับ
<laughs>
No idea. Too drunk to remember. Anyway, he's not moving anymore, so maybe I killed him.
Or maybe he fainted. Let's bet something else. See if he wakes up when you hit him in the leg.
Sure, I'm in.
คือพวกมันเล่นเกมกัน เอาคนมามัดมัด แล้วก็ปาปาปารัวๆ ซึ่งมันก็เมาด้วย เมาจนไม่รู้ด้วยซ้ำ เมาจนนั่งลงไปแล้วเนี่ย นอนเลยดีกว่า เมาจนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตกลงแล้ว กติกาที่ตกลงกันไว้ตั้งไว้แต่แรกคืออะไร ต้องปาให้โดนหรือว่าห้ามปาให้โดน จำไม่ได้แล้วเมาเกิน แต่ก็ปาไปปามาจนเจ้าหมอนี่ไม่ขยับไปแล้ว ก็เลยตั้งกติกาใหม่ว่า งั้นปาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขยับกันดีกว่า ผีบ้ามากๆเลยนะใช่ไหม พวกนี้มันชั่วร้ายสุดๆไปเลย ผมอุ้มมันขึ้นมาทำไมยีอยากแยงอ๋อผมอยากได้ลูกดอกคืนนั่นเอง <laughs> เราไม่ได้ด้วยนะ อ่า ตัวนี้มีแต่ลูกกระสุน อ๋อมีลูกดอกยาสลบด้วยใช่ ถอนทุนคืนแม่มเลย อึ๊บ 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 อันนี้ลูกดอกธรรมดาเนาะ เก็บไม่ได้ ผมมี อ้าว ครบห้าแล้วนี่ อ่า แต่น้ำยาเพิ่มมาหน้านี่สิ เหลือน้อยนิดแล้ว อ่า เรียบร้อย มีเด็กพวกอภิสิทธิ์พิเศษ อภิสิทธิ์พิเศษ อภิสิทธิ์พิเศษ แล้วก็จะเชื่อมต่อไปยัง ตรงนี้ <laughs> มัวแต่ไปเคืองเขาอยู่ อ่า เอ๊ะ โชเดะ ผมเพิ่งรู้ เพิ่งรู้ตรงนี้เอง ดูนี่นะ ขอบคุณสำหรับตังค์ พี่ทหารที่ใส่หมวกแบบนี้ใช่ไหม เวลาเราแวบๆจะเห็นว่ามีหมวกสะท้อนแสงขึ้นมาด้วย ผมก็ไม่ได้สังเกต แต่เรารู้สึกว่าเราเก็บไม่ได้ใช่ไหมเออ แต่เพิ่งรู้ว่าถ้าเรายิงธนู ใส่ไปที่หมวกแบบนี้ ป้อง หมวกจะหลุดแล้วมันจะไม่ตาย เหมือนบล็อกได้น่ะ เออ เพิ่งรู้ เพราะว่าผมมาลองกับเจ้าตัวนี้นี่แหละ ผมลองยิงมันดู <laughs> แบบเล่นๆของผม แล้วตู้เซฟอยู่ตรงนี้ เรารู้มาก่อนอยู่แล้วนี่ใช่ไหม ว่ารหัสคือ ศูนย์ศูนย์หก เอ๊ะ เป็นรหัสที่เราเก็บได้ในห้องทำงานของเจ้าดุกลูก้าเมื่อวิดีโอ part ที่แล้วนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเราเดินมาที่นี่ก่อน และยังไม่ได้ไปที่นั่น รุ่นของข้า เงินของข้า มันก็จะมีเอกสารพวกนี้เนี่ย อ่า คอยบอกอยู่ว่ามีรหัสตู้เซฟอยู่ในห้องทำงานของท่านอดุกด้วยนะ ไปเก็บดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดอะไรประมาณแบบนั้น สตันไมล์ของข้า อย่างไง เห็นไหมเห็นไหมบอกใช้ไหมก็คือบอกตำแหน่งของ รหัสตู้เซฟนั่นเอง แล้วตรงนี้เป็นขุมสมบัติเลยเนี่ย ว้าว มานี่ มานี่ น้ำยาลูกดอก สาม อันผมแปะโป้งไว้ก่อนเดี๋ยวผมมาเก็บนะ มันเขียนเอาไว้ว่าไอเทมทั้งหมดที่นี่ขออุทิศให้แด่เอมิลี่ slash ชุดนอนขอบคุณครับ ปืนปืนปืนโอ้ มีตัวรีวายอยู่ตรงนั้นแต่ผมก็เต็มอยู่ แล้วก็ยังมีคนอยู่ตรงนี้ด้วย ฮึบ อย่างที่บอกมันแค่หลับหลับในเวลางาน เพราะการทำงานของมันก็คือการเมาหลับไปพร้อมกับแขกอึ๊บ แต่ถ้าเราเดินเสียงดัง ไม่ว่าจะชั้นบนเหนือหัวมันหรือว่าชั้นเดียวกับมัน มันก็จะลุกขึ้นมาหมดอยู่ดีเนี่ย วุ่นวายแล้วหรือเจียวจ้าว บอจ๋อ อืมมีแต่เพิ่มพลังแฮะ อยากได้น้ำยาเพิ่มมาหน้ามากกว่านี้นะ โอ้ แผนที่อันเดียวกันกับที่เราได้มา จากบนเรือนั่นเอง อืม เจ๊ อืม อ่ะขอบคุณครับเจ๊ <laughs> พยายามอยู่นาน อันนั้นคือประตูเชื่อมต่อไปยังห้องโตนรูมนั่นเอง แต่มาจากอีกประตูหนึ่ง ไปไปมาๆมันก็เชื่อมกันหมดนั่นแหละ อืมอืมผมไปไหนของผมเนี่ย อ๋อ มันจะมีห้องน้ำเหมาะสมสำหรับเก็บศพอยู่ตรงนี้
Don't look so disappointed. It's not about
แล้วเดินมามันก็จะได้พูดกันไปด้วยพอดี มีปืน
with the Duke's pets.
มีเงิน
Looks
At least I Not one of them.
ตรงนั้นเป็นสระว่ายน้ำจะมีคนสองคนจะคุยกันเรื่องเหมือนกับแบบ
Exactly. To settle the Duke.
การแต่งงานแบบคลุมถุงชนหรือว่าแต่งงานอะไรก็ตาม แต่อีกคนหนึ่งก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกแต่งๆไปเถอะ เจ้าพวกคนที่เราจะแต่งด้วยเนี่ยยังไงซะก็เป็นพวกของเจ้า
Most desirable have skin like pale slugs.
ดุกลูก้าอยู่ดี เป็นเครือข่ายเดียวกัน แต่งไว้ไม่เสียหลายอยู่ดีแหละ
What the
แล้วพอมันพูดจบมันก็จะเดินทางกันไป อ่า คนนู้นจะออกไปข้างนอก แล้วมันจะไปสมทบกับยามอีกสองคนที่เคยเป็นบริการของเจ้าดุกนั่นเอง ก็เลยทำให้ต้องใช้โดมิโนหนักนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราจะจัดการมัน อ่า ฮึบ โยนแรงไปหน่อย คิดซะว่าข้าแอนตี้เรื่องการคุมถุงชนก็แล้วกัน <laughs> ข้าก็เลยใส่อารมณ์กับเจ้า จุ๋ม เอฟ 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 แต่ว่าเราออกตรงนี้ไม่ได้เนี่ย เราจะต้องไปออกตรงห้อง throne room เมื่อกี้ผมแอบเข้าประตูนี้ไปนิดนึงใช่ไหม เออ แล้วก็กอดแน่นๆยามไปคนหนึ่ง ตรงห้องอาหารส่วนกลาง เพื่อลดจำนวนยามที่เราจะจัดการกันในวิดีโอ part หน้า เฉพาะตอนนี้ เฉพาะในวิดีโอนี้ยังไม่ไป อืมฮึ ขอ save เพื่อความชัวร์ หนึ่งคนตรงนั้น
You made your bed and you'll have to lie in it.
มองไม่เห็นอ่ะ โอเค
Tisk. I don't make my bed.
โอ้ย
Ever. That's what servants are for.
พลังหมดกันพอดี เพิ่มก็ไม่เต็มด้วย เปลืองชะมัดเลย mission นี้ เพราะใจร้อนน่ะ แต่ไม่เป็นไร รวย ข้ารวย ต่อให้ข้ารวยกว่านี้ ต่อให้ข้าได้เป็นจักรพรรดินี ข้าก็จะใช้ชีวิตแบบนี้ <laughs> ทำไมต้องทำเสียงตอนไหน อ่า โอเค ต้องทำแบบนี้ก่อน เออ เพื่อที่เราจะได้เห็นว่าใครมองใครอยู่ แล้วผมจะต้องยิงคนไหนผมลืมไปแล้ว เราต้องยิงคนนี้ แต่ต้องมั่นใจว่ามันมองไม่ เห็นกัน
I don't even like to hear them talk. They're called lower class for a reason.
เซฟตรง นี้เพื่อความชัวร์
Low, lower, lower.
โอเค มันไม่มีอักษรเด้งขึ้นบนหัว แต่บางทีมันก็เห็นนะ เห็นแบบแวบๆว่าเพื่อนมันจะล้ม ไอ้พวกนี้ใส่หมวกด้วยกันทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ๊ยผมยิงลึกไปหน่อย เสียบก้านคอเลย <laughs> เออ อึ๊บ ไอ้พวกนี้ยากจนแล้วทำให้ผมต้องเปลืองไอเทม เซ็งชะมัดเลย ไม่เป็นไร ผมแปะโป้งไอเทมเอาไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะกลับไปเก็บในสักวัน อาจจะไม่ใช่วันนี้ อาจจะไม่ใช่ในวิดีโอนี้ แต่กลับไปเก็บแน่ภายในชาตินี้
Someone else's time.
โอ้ย โดมิโนอีกแล้วเนี่ย ผมรอได้ไหมอะ นิดนึง มันเติมกลับไปไม่เต็ม หรอกแต่ว่า
Now we're getting somewhere.
ผมก็ยังอยากกลับอยู่ดี เอ๊ะ ทำเป็นสติสดิ้ง ทำเป็นร้องเจียวจ้าว เอ๊ะ เอ๊ะ <coughs> โอ้ยแย่แล้วขอโทษด้วยครับ อืม เจ็บคอแล้วนะ อึบอึบอึบแล้ว เราเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรก มันเป็นสวนด้านข้างบ้านใช่ไหม ก็บ้านอยู่ตรงนี้ นี่ด้านข้าง แล้วมันมีปริศนาด้วยนะ มันมีศพคนตาย ซึ่งเราก็เห็นศพคนตายอยู่ทั่วไปหมดอยู่แล้วใช่ไหม แต่นี่เหมือนกับมีศพอำพรางเนี่ย มานอนตายอยู่ตรงนี้ แล้วหนักกว่านั้นก็คือเป็นแม่บ้านของที่นี่ด้วยเนี่ย คืออย่างที่บอก คนที่นี่เหมือนกับที่ยามชายฝั่ง ตรงด้านนู้นพูนๆตรงนี้เลย เคยบอกเอาไว้ว่าคนที่นี่ผีบ้ามากๆ เขาอดอยากปากแห้งกันทั้งเมือง มันเอากับข้าวมาโยนเล่นใส่ยาม เพื่อหวังว่าจะดูว่าโดน เออ ปลาโดนหรือเปล่าอะไรแบบนั้น แล้วดูสิ ไม่มีใครปลอดภัยที่นี่ เพราะว่าคนที่นี่เหมือนกับรวยพอที่จะฆ่าคนได้โดยไม่ติดคุก หรือว่าทำอะไรก็ได้ เอาคนมาเป็นเป้าปลา หรือว่าจะฆ่าแม่บ้านทิ้งก็ได้ถ้าไม่พอใจ แล้วก็รอดตัวได้ตลอดเวลา เป็น super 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 อภิสิทธิ์พิเศษ ขนาดเอมิลี่โดนกล่าวหาเล็กๆน้อยๆ แบบเข้าใจผิดว่าเป็นภาพค้าง ว่าเป็น Cloud Killer ก็ยังโดนสังคมประนามกันรัวๆ ใช่ไหม เออ แต่เจ้าพวกนี้ฆ่าได้ฆ่าดี ฆ่าได้ฆ่าดี ฆ่าไปไม่มีคดี ขี้โกงสุดๆไปเลยเนี่ย อืม อ่ะ โอเค ผมทำตามสัญญาแล้วเนาะ เราเข้ามาจากประตูด้านนู้น วนรอบเป็นตัว ยู แล้วก็กลับมา ตรงหน้าประตูทางเข้า แล้วประตูสองบานตรงนี้ คือที่ผมทิ้งค้างเอาไว้ เป็นในส่วนของห้องกินข้าว แล้วเราจะเคลียร์ให้เรียบร้อย ในวิดีโอหน้ายังเหลือไอคอนว่าเราจะต้องลงไปตรงทางห้องลับ ทำ Special Action เพิ่มเติม แล้วก็เก็บโซลของเจ้าดาไลล่า วิดีโอหน้านะ วิดีโอหน้า เฉพาะตอนนี้ เฉพาะวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม พักนิดนึง ไอคอกไอแคกแล้วเนี่ย <laughs> ทำเสียง ทำเสียงสะดิดสะดิ้งบ่อยเกินไปเจ็บคอ อ่ะ